ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของเสื้อผ้าแฟชั่นครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าไม่ใช่แฟชั่นที่มองไปข้างหน้าไม่ใช่แฟชั่นในปัจจุบันแต่เป็นเขาเรียกว่าแฟชั่นย้อนยุคครับคุณผู้ฟังครับเป็นเสื้อผ้าย้อนยุคแฟชั่นย้อนยุคแต่ว่ามันยังตอบโจทย์ได้ในปัจจุบันแล้วน่าจะตอบโจทย์ได้ถึงในอนาคตด้วยนะคุณฟังลองนึกดูนะเสื้อลายดอกเอยกางเกงขาม้าขาเทปขาอะไรแล้วก็สีสันแบบจัดจ้านนะที่เป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคอันนี้เป็นสีสันจริงๆครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับเจ้าของร้านบิ๊กเซลที่เป็นเสื้อผ้าย้อนยุคที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ฟังครับเจ้าของร้านก็คือคุณพัชรีพงษ์พัชรินันท์อยู่ในสายกับเราครับ
ค่ะ พัชรินันท์ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชรีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยผมเข้าไปดูภาพตื่นตาตื่นใจโอ้โหเสื้อผ้าสีสัน แบบ แม่มันย้อนยุคจริงๆแต่ว่ามันเข้ากับบรรยากาศจริงๆเหมือนกันนะต้องถามอย่างนี้เริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นคิดอะไรยังไงครับมาเปิดร้านบิ๊กเซลย้อนยุคที่เป็นแฟชั่นเสื้อผ้าย้อนยุคเนี่ยครับไปเริ่มต้นมายังไงครับ
อ๋อ ค่ะ เริ่มต้นก็คือ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะช่วงออกพรรษาจะมีรำวงย้อนยุคนะคะทุกปีก็คือได้ไอดอลมาจากนายกบรรจงนะคะ
อ่า อ๋อ
นายกบรรจงโคสิทธินันท์นะคะท่านจะมาสั่งเสื้อย้อนยุคแล้วก็ กางเกงเสื้อผ้าแล้วก็ทีมงานนะคะ
ครับ
ทั้งผู้ว่าอะไรนะคะทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็มาสั่งก็เลยเป็นเริ่มจุดของความคิดที่เราก็
เออ <laughs> ครับ
ทำกางเกงสีสีขึ้นมากางเกงสีกางเกงเสื้อลายดอกเสื้อไอ้นั่นอันนี้นะคะ
อ่าอ่า ครับ
ก็มาเกี่ยวค่ะ
เท่ากับ
เป็นรำวงย้อนยุคค่ะจ้ะ
ครับเท่ากับเดิมคุณพัชรีก็คือทำเหมือนขายเสื้อผ้าเนี่ยแหละปกติแต่ว่ายังไม่ได้ย้อนยุคจนกระทั่งไอเดียมันเกิดขึ้นมีเนี่ยผู้ว่าเอ่ยนายกเอ่ยมาถามหา
ใช่ค่ะค่ะค่ะนายกบรรจงนะคะจุดเริ่มต้นเลย
<laughs>
ท่าน ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวออกพรรษาก็จะมีการทวนเข้าทิศนะคะกลางบึงพระลานชัย
อ่า ครับ เออ
แล้วก็เขาจะจัดรำวงย้อนยุคนะคะจ้ะ
ครับโอ้แต่มันเป็นสีสันเลยนะคือพอรำวงย้อนยุคมันก็จะมีสาวรำวงที่เราต้องไปซื้อบัตรต้องไปโค้งกันทีนี้เราที่ไปร่วมงานเนี่ยถ้าเอาแบบเท่ๆก็ต้องใส่สีสันย้อนยุคไปด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะก็เป็นรำวงชาวบ้านนะคะเขาก็
เออ
เป็นรำวงแล้วก็มันสนุกนะ <laughs> แล้วก็
<laughs>
รำวงแบบไงใส่กางเกงแบบไอชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็ผู้สาวไทยบ้านผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ
อ่า โอ้ยแล้ว
บ้านนอกบ้านนอกนะคะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วเครื่องแต่งกายเขาต้องเต็มยศนะมีเสื้อมีไทมีหมวกกางเกงก็ต้องมีสีสองสีสลับกันมั่งสี่สีห้าสีมั่งลายทั้งทางมั่งหมวกก็ต้องสีแบบแดงเขียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะวิกผมค่ะวิกผมเป็นรองเท้าส้นตึกอย่างนี้ค่ะแบบ
อ่าใช่ใช่
ตาวๆนะคะอาจารย์
ครับแล้วของเราก็ต้องไปหาของพวกเนี้ยมาเพื่อตอบรับกับผู้บริโภคที่เนี่ยเขาจะต้องใช้กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเราไปจัดหามายังไงครับโอ้โหขั้นตอนมัน
แล้ว ก็สั่งเลยค่ะสั่งทีมงานนะคะสั่งโรงงานนะคะให้เขาตัดให้นะคะบอกว่าอยากได้แบบนี้นะกางเกงข้างละสีนะคะแล้วก็กางเกงสีสีสลับสีค่ะเราก็บอกเขาหรือว่าจะเอากางเกงพื้นสีแดงสีเหลืองสีส้ม
อ่า <laughs> ครับ เออ อ้ออ้อ
เราก็สั่งเลยค่ะค่ะ
ครับหมวกด้วยก็ต้องไปหามาเน็ตไทสีสันก็ต้องไปหามาส้นทักส้นตึกอันนี้ก็ต้องมามันด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วไซส์มันก็ต้องมีหลากหลายไซส์สิครับมีเอวขนาดเท่านั้นนี้
ก็มีค่ะ ของผู้ชายก็เริ่มต้นจากเอว20โอ้28ถึง42ของผู้หญิงส่วนมากจะเป็นชุดแบบ
<laughs>
ชุดเดรสนะคะ
อ่า
กระโปรงกับเสื้อ แล้วทีนี้มันจะเป็นแบบ free size ส่วนมากของผู้หญิงจะเป็น
อ๋อ
free size ค่ะเป็นสมอกหลัง
ครับ
จ้ะ
อ๋อ มันก็คือของผู้หญิงอาจจะง่ายกว่าไหม หมายถึง
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าเป็นชุดกระโปรงทั้งชุดใช่ไหมเขาเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะชุดแสกหรืออะไรอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ค่ะชุดแสกแล้วก็บางทีก็มีอยู่ค่ะมีเสื้อแยกกางเกงแยกค่ะก็ใส่ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ด้วยกันได้นะคะจ้ะ
ครับ อืม เอ๊ะถ้านอกจากสั่งตัดแล้วมันยังมีแหล่งที่เป็นแหล่งตลาดขายส่งเสื้อผ้าพวกนี้ด้วยไหมครับที่เป็นแนวย้อนยุคเนี่ย
ก็ทางเราก็ส่งนะคะแต่ก่อนลูกค้าสั่งเยอะนะคะเราขายออนไลน์
อืม ครับ
ก็วันหนึ่งแพ็ค ส่งจังหวัดนู่นจังหวัดนี้เยอะเลยแต่ช่วงหลังก็คือมันเงียบนะคะพอเจอโควิดมานี่ค่ะเรียบร้อยเลยนะคะ <laughs>
อ้อ อืม โอ้ใช่ใช่โควิด3
ค่ะ
ปีรำวงที่ไหนก็จัดไม่ได้ไม่มีย้อนยุคล่ะไม่มีงานสังสรรค์เลยอืมช่วงโควิดหนักหนาเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วเราต้องปรับตัวอะไรยังไงครับช่วงโควิดจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ก็ปรับตัวยังไงใช่ไหมคะ <laughs> ก็
อืม แล้ว
มันก็หนักนะคะไม่รู้จะทำยังไงก็ซื้อเสื้อผ้าอย่างอื่นมาขายด้วยนะคะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
แต่แม้กระทั่งเสื้อผ้าอย่างอื่นก็ขายยาก
ก็ตามเทศกาลค่ะตามเทศกาลค่ะ
อืมเพราะว่าคนเหมือนกับพอช่วงโควิดคนก็ไม่ค่อยอยากซื้อของแล้วก็ไม่รู้จะซื้อไปใช้ที่ไหนอะไรยังไงคนก็จับจ่ายใช้สอยน้อยลงเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแต่ตอนนี้หลังโควิดแล้วดีขึ้นไหมครับคุณพัชรี
ก็ เริ่มได้ค่ะเริ่มดีขึ้นนิดนึงดีขึ้นแล้วก็ทีนี้เราก็มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นเยอะ
อืม อ๋อ
<chuckles>
เขาเห็นเราขายดีใช่ไหม
การยอดขายมันก็ลดลงนะคะจ้ะ
เออพอเขาเห็นเราขายดีเขาก็อยากขายบ้าง
ป้าเขาก็ขายมั่งค่ะจ้ะเขาก็บางทีมันก็ตัดราคากันเยอะก็บางทีเขาก็ ไม่รู้ว่าเป็นผ้าอะไรนะคะลูกค้าเขาบอกว่าได้ดีๆถูกๆเขาก็เอา
อ่าอ่า
<chuckles>
เออ
ของเรามันตัดเป็นผ้าเนื้อดีนะคะส่วนมากจะเป็นผ้าคัตตอนด้วยแล้วก็มีผู้หญิงก็มีสุ่มมีซับใน
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วก็แถมเข็มขัดด้วยเออ
คือเราเน้นคุณภาพมากขึ้นเออไม่ใช่แบบ
ค่ะ
ผ้าแบบถูกๆใส่ครั้งเดียวนะแต่เราใช้ได้นานจริงๆแต่แปลว่ามันก็ต้องมาเน้นเรื่องการบอกเล่าคุณสมบัติของเราที่มันเหนือกว่าคู่แข่งเราใช้คุณภาพดีกว่าอะไรยังไงด้วยเนาะอืม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับ แล้วมันต้องใช้อะไรนะการประชาสัมพันธ์ใช้เครือข่ายตอนนี้ออนไลน์น่าจะเข้ามาช่วยได้เยอะไหมครับคุณพัชรี
ก็ ออนไลน์ก็ช่วยได้อยู่แต่แม่ค้ายังไม่เก่งนะคะยังไม่เก่งทำไม่เป็น <chuckles>
อ่า ไม่ได้แล้วเขา
ทำไม่เป็นค่ะทำมันแบบไงล่ะมันไม่เหมือน วัยรุ่นเนาะเขาก็
วัยรุ่นเขาเร็ว
อะไรนะเขาไลฟ์สดขายอย่างเราแบบ ยังพูดไม่แบบชัดเจนเท่าไหร่ <chuckles>
เฮ้ยอย่าไปกลัวมันต้องเข้าสู่ช่องทางนี้แหละและเสน่ห์มันคือตัวเรานี่แหละครับที่จะ
มี ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
บอกเล่าคุณสมบัติไม่มีใครรู้เรื่องคุณสมบัติของเรื่องพวกนี้ดีกว่าเราถูกไหมครับคุณพัชรี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปรับตัวแล้วยิ่งหลังโควิดช่วงโควิดมันก็ต้องแบบออนไลน์เข้ามาเยอะเนาะเราสั่งอาหารทางออนไลน์สั่งของใช้สั่งอะไรทางออนไลน์เยอะขึ้นตอนนี้มันก็เลยต้องปรับใช้นะครับ แต่ได้ทดลองดูบ้างเลยใช่ไหมครับคุณพัชรี
ค่ะ ค่ะ
ทดลองใช้ออนไลน์บ้างและทดลองไลฟ์สดกับเขาบ้างยัง
ก็ ไลฟ์สดนี้ยังนะคะแต่โพสต์โพสต์เฟซโพสต์อะไรนี่โพสต์อยู่ค่ะก็โพสต์ค่ะ
ครับ ไม่ได้ละทีนี้ต้องมีไลฟ์สดละ Facebook บ้างไลฟ์สดบ้าง TikTok อะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ TikTok ก็เข้าไปเรียนอยู่แต่ยังไม่ถึง แค่ 30%
อ่าเพราะพวกนี้อาจจะเข้ามาตอบ
ค่ะแล้วเวลาลูกค้าซื้อนี่เราทำไม่เป็นนะคะ
ครับโอ้ยนี่ต้อง
<chuckles> ทำไม่เป็นว่าเราจะตอบลูกค้าคอมเมนต์ยังไงค่ะ
ครับอันนี้ต้องขยับและต้องเรียนรู้แล้วครับเพราะว่าทีนี้มันจะไม่ใช่แค่ในพื้นที่เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับมันหมายถึงพื้นที่ที่เป็นทั้งประเทศไทยจะเป็นตลาดของเราละ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ผมย้อนกลับไปถามนิดนึงมันต้องออกแบบด้วยใช่ไหมครับคือถึงจะเป็นแฟชั่นย้อนยุคมีภาพเก่าๆให้เราจำแต่มันต้องมีการดีไซน์มีการออกแบบของเราด้วยเหมือนกัน อันนี้คุณพัชรีต้องทำด้วยเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะก็ตัดเองด้วยนะคะบางทีลูกค้าก็อยากได้แบบนี้แบบนี้ส่วนมากจะตัดชุดผู้หญิงนะคะ
อืมอืมอืม
ชุดผู้หญิงเป็นทีมนะคะจะส่วนมากเขา
ครับ
สาวลำวงเขามาสั่งเป็นทีมนะคะจ้ะ
<laughs> อ๋อคือนอกจากคนไปร่วมงานแล้วสาวรำวงก็สั่งกับเราด้วย
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับเวลาสาวรำวงเขาสั่งเขาก็ต้องเป็นอะไรนะกระโปรงสั้นๆอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะกระโปรงสั้นแล้วก็แบบ เสื้อ น่ารักน่ารักแบบจุ๋มจิ๋มหน่อยนะคะ
ครับ ตอนนี้กลับมาเยอะแล้วหรือเปล่าครับหมายถึงเวทีรำวงย้อนยุคเวทีงานสังสรรค์ต่างๆที่เราจะได้ใช้แฟชั่นย้อนยุคกันเนี่ยครับ
ก็จะได้ช่วงหลังนี่ค่ะช่วงอะไรนะ หลังอะไรนะนี่ไอ หลัง
เกษียณอายุ
ออกพรรษาออกพรรษานะคะออกพรรษาแล้วก็ต่อมาก็ปีใหม่นะคะ
อ๋อ อ่า
ปีใหม่
คือช่วงเทศกาลประจำปีที่เป็นประเพณีเนาะ
ปีใหม่เขาจะจัดงานใช่ค่ะ
เออ
ก็มาช่วงสงกรานต์สงกรานต์พวก
อ่า
ชาวบ้านเขารำวงเยอะนะคะจ้ะ
สงกรานต์ก็ต้องมีลายดอกละอันเนี้ย
ใช่ค่ะลายดอกแล้วก็ช่วงสงกรานต์เราก็มีนะคะ
ครับ
เราลงเสื้อลายดอกทั้งปีกและส่งเยอะเลยค่ะเต็มร้านเลยนะคะ
อืม ครับ
ช่วงสงกรานต์นี้จะเน้นเสื้อลายดอก
อ่าอ่า
ล้วนๆเลยค่ะจ้ะ
ครับมันมีอีกอันหนึ่งที่ผมดู วันที่ข้าราชการเขาเกษียณเขาจะมีจัดงานอันนี้ก็ขายดีด้วยเหมือนกันช่วงนี้หรือเปล่าครับ
ก็ช่วงนี้ค่ะเดือนนี้ก็มาอยู่ค่ะต้นเดือนแต่
อ่า
พอฝนตกมา <laughs> พอฝนตกมาตอนนี้ก็เริ่ม ก่อยๆลงนิดนึงค่ะค่ะ
อ๋อใช่ใช่
ก็มีอยู่ค่ะก็มีลูกค้ามา
เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ
ส่วนมากบางคนเขาก็อยากได้แบบ ว่าใส่ครั้งเดียวเขาก็บอกแนะนำว่าเออถ้าใส่ครั้งเดียวลูกค้าก็ไปเช่าก็ได้ของเราก็คือของใหม่ของใหม่แล้วก็ใส่แล้วก็มันก็สวยแล้วมันเข้ารูปแบบเก็บหุ่นเก็บอะไรคือมันสวยกว่ากันนะคะ
อ่า อ่า อืมอืม
อย่างส่วนมากเขาไปเช่านี้มันก็เป็นของมือสองนะคะเนาะ
ใช่ใช่ซื้อใหม่ก็ไม่ได้ราคาสูงนะมันยังเก็บไว้ใช้ได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันเนาะ
จ้ะ เออ ได้ค่ะใช่ค่ะมันก็เก็บได้นานแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าฟังแบบนั้นนะคะจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ หลักๆของเราในร้านก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่เป็นย้อนยุคล่ะมีหลากหลายเลยขาเดฟขาม้ากางเกงกระโปรงอะไรมีหมดเลยแต่มันก็มีค้าอย่างอื่นด้วยที่ไม่เป็นแฟชั่นย้อนยุคด้วยหรือเปล่าครับคุณพัชรี
ค่ะก็คะอยู่ค่ะส่วนมากก็เป็นช่วง ช่วงเทศกาลก็คืออย่างงานปีใหม่อย่างงานตรุษจีนเราก็มีชุดตรุษจีน
อืม
อย่าง มีค่ะ <laughs> เราขายตามเทศกาลเลยค่ะค่ะ
ชุดตรุษจีนก็ต้องเสื้อแดง
ก็แบบ มันไป ใช่ค่ะเวลาลอยกระทงนี้เราก็มีชุดเด็กชุดไทยอะไรก็คือเรารออย่ารอเฉพาะย้อนยุคไม่ได้นะคะเราก็มีทุกๆแบบ
อ่า อ่าใช่ใช่ พอย้อนยุคก็ต้อง
ตามเทศกาลใช่ค่ะ
เป็นช่วงที่มีประเพณีมีงานรื่นเริงแต่ว่ามันมีงานตามเทศกาลอีกด้วยเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
เออชุดไทยอย่างเงี้ยเนาะสำคัญเนาะชุดไทยเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะ
ค่ะชุดไทยชุดไทยเด็กแล้วก็ชุดอะไรนะ ชุดซันตาคลอสนะคะช่วงปีใหม่อย่างนี้ค่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เราก็ลงเต็มที่เหมือนกันค่ะค่ะ
ครับต้องมีชุดแล้วมีให้อะไรนะมีสำลีให้ติดหนวดเขา
ค่ะใช่ค่ะค่ะชุดซันตาคลอสของเด็กนะคะเพราะว่าโรงเรียนเขาจะ
<laughs> อ่า
มาเยอะนะคะนักเรียนเต็มร้านเลย
ครับ
<laughs> ช่วงนั้นนะคะจ้ะ
โอ้แปลว่าในหนึ่งปีคุณพัชรีก็จะมีเสื้อผ้าตามเทศกาลต่างๆเพื่อตอบรับกับผู้บริโภคในช่วงเทศกาลนั้นๆอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
อืมครับแล้วก็ในแต่ละช่วงเทศกาลช่วงแต่ละช่วงของประเพณีต่างๆมันพอไหมครับกับหมายถึงเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันเพียงพอที่จะให้บริการไหมครับ
อ๋อพอค่ะ <laughs> พอมากค่ะจ้ะ
อ่าเพราะเราต้องเตรียมไว้เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเอ๊ะเราต้องสั่งสต็อกสินค้าต้องทำตัดเสื้อผ้าอะไรไว้เยอะเหมือนกันสิครับอย่างนั้น
ก็ มันเรื่องการตัดก็ตัดอยู่ค่ะตัดบางทีก็ช่วงเทศกาลเราจะทำไซส์ละ10ไซส์ละ10 มาอย่าง
อ่า
S M L อย่างนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็เหลือลูกค้าอยู่ค่ะจ้ะ
อ่า <laughs> ยัง
บางทีก็ส่งด้วยค่ะจ้ะ
อ่าแล้วมันไม่เสียเนาะมันยังใช้ได้คือหมดปีนี้ปีหน้าก็ยังวนกลับมาก็ยังใช้ได้อีกด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า ตอนนี้เรามีหน้าร้านของเราเองอยู่ที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อยู่ที่ร้อยเอ็ดตรงข้ามบขสร้อยเอ็ดเลยนะคะค่ะ
อ่าอันนี้คือบริการในพื้นที่ อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณพัชรี
ค่ะ ก็ถ้ามีลูกค้าต่างจังหวัดสั่งเราก็ส่งอยู่นะคะเราก็ส่งเราก็แพ็คส่งนะคะ
อ๋อ ก็แปลว่าเราเข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์แล้วด้วยเหมือนกันก็คือมาที่หน้าร้านมาเลือกดูก็ได้หรือจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจเอาอยากได้เสื้อลายดอกเนี่ยเข้าไปดูผมเข้าไปดูผมติดใจกางเกงขาม้าสีแบบส้มสีเขียว <laughs> สีเหลืองเนี่ยนะถ้าผมจะสั่งช่องทางที่สั่งได้ทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ก็สั่งได้นะคะ add ไลน์ 0994654589 นะคะหรือว่าเข้าไปในเพจ ชุดย้อนยุคร้อยเอ็ดนะคะร้านบิ๊กเซลร้อยเอ็ดนะคะก็จะมีเพจขึ้นเลยนะคะแล้วลูกค้าก็เลือกเลยแล้วก็
อืม อ๋อ ครับ
add ไลน์เข้ามา
อ่า
เราก็จะส่งให้นะคะค่ะ
ครับไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์สายตรงด้วยก็คือ 099465
ใช่ค่ะ 0099ค่ะ099
ครับ 0994654589
4654589ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ที่โทรศัพท์ได้ด้วยหรือ add ไลน์สอบถามพูดคุยได้ด้วย
ได้ค่ะ
พร้อมจัดส่งให้ถึงที่เลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วผมเข้ามาดูในเพจแล้วนะในเพจคือชุดย้อนยุคชายหญิงมีขายที่ร้านบิ๊กเซลร้อยเอ็ดใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยใส่ชื่อด้วยว่าเป็นคุณพัชรี
ค่ะ
แต่ว่า search แค่ชุดย้อนยุคชายหญิงอันนี้ขึ้นเหมือนกันนะเป็นบิ๊กเซลร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับแล้วเข้ามาดูโอ้โหดูสีสันที่เขาใส่กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
สาวๆเอ่ยหนุ่มๆเอ่ยลายพ้อยไปหมดนะคุณพัชรี
ค่ะ
ราคา ตั้งต้นที่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ราคา <laughs> เริ่มต้นที่200 บาทขึ้นไปนะคะ
อ้าวไม่แพงเลย
ค่ะ
200 บาทขึ้นไปแล้วก็ไล่ไต่ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นมีขายแก้วด้วยนะ
อ๋อแก้วพอดีแก้วเซรามิกนะคะพอดี สั่งมาขาย 100ค่ะ
อ่า เป็นรายได้พิเศษเนาะ
ใบละ 100 เผื่อมันได้ ขายแบบ
อ่า
ขายเพิ่มยอดขายนะคะสั่งมา
ใช่ใช่ใช่ก็
เผื่อมันมีเพิ่มยอดขายนะคะค่ะ
ถึงตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมันต้องมีหลายๆทางอะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งคุณผู้ฟังลองเข้าไปดูในเพจนะจะมีรายละเอียดเยอะแยะเหมือนกันมีชุดดำดงด้วยนะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะดำดงแล้วก็ตอนนี้ เดือนตุลาจะเข้า ชุดอะไรนะชุดผีนะคะ
อ่า
วันฮาโลวีนของเด็กก็มีเยอะค่ะ
โอ้ยมีครบเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์คือ 0994654589 เป็นไลน์ด้วยนะหรือ search
ค่ะ add ไลน์เข้ามาเลยค่ะค่ะ
ครับหรือ search คำว่าชุดย้อนยุคชายหญิงมีขายที่ร้านบิ๊กเซลหรือ search คำว่าบิ๊กเซลร้อยเอ็ดก็จะขึ้นที่หน้าเพจอันนี้เข้าไปดูได้นะครับแล้วก็สอบถามได้ส่งถึงที่นะครับคุณพัชรี
ค่ะ ค่ะค่ะส่งถึงที่ค่ะค่ะ
ให้กำลังใจครับคุณพัชรี
ค่ะขอบคุณค่ะ
จำหน่ายได้เยอะๆขายดีๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพัชรีพงษ์พัชรินันท์ครับเจ้าของร้านบิ๊กเซลเสื้อผ้าย้อนยุคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณฟังโอ้โหมันต้องบอกว่ามีหลากหลายแล้วสีสันจัดจ้านจริงๆนะคุณผู้ฟังถ้าสนใจก็อย่างที่เรียนครับก็คือ
ค่ะ
search ที่ร้านบิ๊กเซลร้อยเอ็ดหรือเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0994654589 เป็นไลน์ด้วยนะครับลองสอบถามพูดคุยกันดูนะครับเอาไปใช้ในเทศกาลต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ